เหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา 2568 วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา นางจิราพร โมสิกรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนางจิตรา ธนเดชากุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี กรรมการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี รวมถึงสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการเรียนนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา 2568 จำนวน 3 ราย ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดนนทบุรี และจำนวน 1 ราย ณ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ คณะเหล่ากาชาดจังหวัดได้พบปะพูดคุยเพื่อให้กำลังใจแก่นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ พร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียน สุขภาพ รวมถึงสภาพความเป็นอยู่ เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนสามารถศึกษาต่อได้อย่างมีคุณภาพ และมีความมั่นคงในชีวิต ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรี ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน 3,000 บาท พร้อมกระเป๋าเป้สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน นางจิตรา ธนเดชากุล มอบเงินสนับสนุนส่วนตัวจำนวน 2,000 บาท นางวิชนี หล่อรุ่งโรจน์ ที่ปรึกษานายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี มอบเงินช่วยเหลือส่วนตัวจำนวน 500 บาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ทุกคน กิจกรรมครั้งนี้สะท้อนถึงความห่วงใยและความตั้งใจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเยาวชนที่อยู่ในพระราชานุเคราะห์ ให้มีโอกาสในการศึกษาที่ดี และเติบโตเป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไป